สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้จินนี่พาเข้าครัวอีกแล้วพี่น้องจ้า มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้มีเมนู แกงส้มมะละกอใส่กุ้งสดพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ปู่กับย่ากินพี่น้องจ้า มาเบิ่งจ้าว่าจินนี่สิเฮ็ดเป็นจั่งใด กินได้บ่น้อ มาลองเบิ่งพี่น้องจ้า เข้าครัวเนาะค่ะ มาตามมาค่ะ มาดูกันเลยจ้าว่าเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องจ้า เตรียมของก่อนละพี่น้องจ้า ขั้นตอนแรกเนาะจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อครัวกำลังเตรียมรอจินนี่อยู่เนาะจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้า เครื่องแกงเนาะพี่น้องจ้า กระชายจ้า กระเทียม แล้วก็หัวหอมเนาะจ้า ขั้นตอนแรกเนาะจ้า หั่นกระชายก่อนพี่น้องจ้า หั่นเป็นชิ้นน้อยๆเนาะพี่น้องจ้า เพื่อที่เราจะเอาไปคั่วจ้า เพื่อที่จะให้มันสุกง่ายเนาะพี่น้องจ้า ต่อไปก็หั่นกระเทียมจ้า หั่นเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆเหมือนกันเนาะพี่น้องจ้า ต่อไปก็หั่นหอมหัวแดงเนาะพี่น้องจ้า เป็นชิ้นน้อยๆเหมือนกันจ้า เฮากะเอาทุกอย่างเนาะพี่น้องจ้า บ่มีสูตรมีหยังดอกพี่น้องจ้า จินนี่ก็คือกะเอาตามที่เฮาจะแกง หม้อน้อยหม้อใหญ่เนาะพี่น้องจ้า อันนี้ก็หั่นเสร็จแล้วจ้า ได้จานหนึ่งพอดีเลยพี่น้องจ้า กระชาย กระเทียม หัวหอมเนาะพี่น้อง น้ำมะขามเปียกเนาะพี่น้องจ้า ก็เตรียมไว้เนาะจ้า สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยพี่น้องจ้า บักหุ่งเนาะพี่น้องจ้า จินนี่ก็ได้ลูกหนึ่งมา ลูกใหญ่ๆเลยพี่น้องจ้า แล้วก็มีกุ้งสดเนาะพี่น้องจ้า พ่อครัวก็กำลังจัดการกุ้งเนาะพี่น้องจ้า แกะกุ้งทำความสะอาดให้เนาะจ้า ขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้อง ก็หั่นมะละกอเนาะพี่น้องจ้า หั่นบักหุ่งเนาะ ผู้ใดอยากได้ชิ้นน้อยก็เฮ็ดชิ้นน้อยเนาะพี่น้องจ้า แล้วแต่ความต้องการของเฮาเนาะพี่น้องจ้า จินนี่ก็ได้หั่นบักหุ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า ได้ถาดบักใหญ่พี่น้องจ้า พร้อมที่จะแกงแล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องจ้า เอากระชาย กระเทียม หอมแดงที่เฮาหั่นไว้เนาะพี่น้อง เอามาคั่วเนาะจ้า คั่วให้มันสุก ให้มันหอมๆ มีกลิ่นหอมเนาะพี่น้องจ้า คั่วไปสักพักหนึ่งเนาะพี่น้อง ตั้งไฟก็คือประมาณปานกลางเนาะจ้า คั่วไปเรื่อยๆจ้า คั่วให้มันหอมเหลืองจักหน่อยเนาะพี่น้องจ้า พ่อครัวก็คั่วสุกแล้วเนาะพี่น้องจ้า เอามาตำเลยจ้า พ่อครัวจัดการเลยนะคะ ตำๆ พี่น้องจ๋า ตำไปเรื่อยๆ เนาะจ้า จนละเอียดเลยเนาะพี่น้องจ๋า ต่อไปก็ตักพริกแกงใส่พี่น้องจ๋า 2 ช้อนโต๊ะเนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็ตำให้มันเข้ากันดีๆ พี่น้องจ๋า ให้มันคลุกเคล้าเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยเนาะจ้า ปลานิลเนาะจ้า ที่จินนี่ใช้ก็ได้ต้มไว้แล้วเนาะพี่น้องจ๋า แต่ว่าลืมถ่ายเนาะจ้า จินนี่ก็เอามาแกะพี่น้องจ๋า เอาแต่เนื้อมันเนาะพี่น้องจ๋า แยกก้างออกเด้อจ้า เอาแต่เนื้อมันจ้า ขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้อง ก็เอาเนื้อปลาใส่กับพริกแกงเนาะพี่น้องจ๋า ที่เฮาโขลกไว้ ก็คือเอามาโขลกให้มันเข้ากันเนาะพี่น้องจ๋า เทลงไปเลย แล้วก็โขลกๆ พี่น้องจ๋า ตำๆ ให้มันเข้ากันกับพริกแกงเฮาเนาะจ้า เฮาก็ได้ตำเนื้อปลากับพริกแกงเฮาเข้ากันแล้วเนาะพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า ตั้งกระทะพี่น้องจ๋า เหยาะน้ำมันน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋า บ่หลายจ้า ใส่นิดเดียวเนาะพี่น้อง เอาเนื้อปลากับพริกแกงที่เฮาโขลกไว้เนาะพี่น้องจ๋า ก็เอามาเคี่ยวกับน้ำมันเฮาเลยจ้า คั่วให้หอมเลยเด้อพี่น้องจ๋า คั่วไปเรื่อยๆ เลยจ้า เฮาคั่วเจียวได้ที่แล้วเนาะพี่น้องจ๋า เหลืองหอมแล้ว เฮาก็พักทิ้งไว้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ๋า ต่อไปเอาน้ำใส่หม้อค้างเลยจ้า น้ำเดือดแล้วเนาะพี่น้องจ๋า ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า กะเอาค่ะ คนๆ เล็กน้อยเนาะพี่น้องจ๋า พอน้ำเดือดแล้วพี่น้องจ๋า เอาเนื้อปลากับพริกแกงที่เฮาผัดไว้เนาะพี่น้อง เอาใส่ลงไปเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องจ๋า ก็เอามะละกอที่เฮาหั่นไว้เนาะจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่หมดเลยนะคะ เทลงไปเลย ใส่รสดีพี่น้องจ๋า ช้อนหนึ่งจ้า ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลจ้า 2 ช้อนนะจ้า แล้วก็ต่อไปใส่น้ำมะขามเปียกจ้า น้ำมะขามเปียกกะกะเอาคือเก่าล่ะพี่น้องจ้า ตามใจชอบเลยพี่น้องจ้า ขั้นตอนสุดท้ายเนาะจ้า ใส่กุ้งสดเฮาลงไปเลยพี่น้องจ้า ก็ใส่ตามปริมาณที่เฮาต้องการนะจ้า มักหลายก็ใส่หลายจ้าพี่น้อง ก็ต้มไปอีกสักพักหนึ่งเนาะพี่น้องจ้า ให้กุ้งสุกก่อนเนาะพี่น้องจ้า ก็คนแหน่จักหน่อยเนาะจ้า กุ้งสุกแล้วพี่น้องจ้า ได้ที่แล้วจ้า มะกอกเฮาก็สุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานได้แล้วค่ะ แกงส้มมะละกอกุ้งเนาะพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า จินนี่ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะจ้า ผู้ใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจินนี่พาเพลินแหน่เด้อพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ